ก็ยินดีต้อนรับสู่ห้องปฏิบัติการนะครับ ที่เกี่ยวกับระบบ Simulation หรือจำลองนะครับ ก็จะมีห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการ 401 นะครับ ที่มีคอมพิวเตอร์อยู่จำนวนประมาณสัก 50 เครื่อง แล้วก็จะมี lab ที่เตรียมระบบสำรองให้กับนักศึกษาในการเรียนนะครับ อยู่ประมาณสัก 20 เครื่องครับ โดยห้องนี้ก็ใช้นะครับในการ จำลองสถานการณ์ในเรื่องของ Plant Sim นะครับ โดยที่เรามีโปรแกรม Tecnomatix Plant Sim นะครับ รวมถึง Process Sim ด้วยที่เป็น License Education นะครับ ที่ให้นักศึกษาได้ทำ Object ถึง 1,000 Object นะครับ ก็ลองดูตัวอย่างจากนักศึกษาก็ได้นะครับว่ากระบวนการที่ เรา Simulation นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ ที่เป็นตัวซอสที่เป็นแหล่งจ่ายชิ้นงานนะครับ รวมไปถึงมี station robot แขนกลนะครับ แล้วก็จะมีระบบวิเคราะห์ analyze นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว bottleneck เปอร์เซ็นต์ failure หรืออะไรต่างๆ ที่เราสามารถเซต ใน lab scale นี้ได้นะครับ ก็ ภาพรวมของนักศึกษาก็จะได้ใช้โปรแกรมนะครับ อย่างครบถ้วนเลยตั้งแต่ การวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์ working นะครับเปอร์เซ็นต์ waiting time ต่างๆเนาะก็จะ มี lab assignment ให้นักศึกษาทำนะครับในทุกๆครั้งที่มาเรียนนะครับรวมไปถึงมีการทำพวก CAD CAM ให้นักศึกษาสามารถ insert ตัว machine ต่างๆ เพิ่มเติมมาได้นะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อยู่ใน assignment ของนักศึกษาก็จะมีตัว คนที่เป็น worker นะครับหยิบชิ้นงานจากซอสลงมาที่ conveyor นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมี robot นะครับที่จะ เป็นตัว pick and place ชิ้นงานเข้าสู่ตัว station นะครับทั้งหมดนี้ก็จะมีทั้ง6 station โดยใช้ตัว robot นะครับเป็นตัว pick and place นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอถึง process ที่ผ่านเครื่องทั้ง 3 เครื่องนะครับ รวมไปถึงปลายทางนะครับที่เรามี 6 เครื่องก็จะส่งชิ้นงานนะครับ ไปที่ conveyor ที่2นะครับเราก็จะให้คนหยิบชิ้นงานออกจากตัว conveyor นะครับอันนี้เป็นเครื่องที่ 4 แล้วนะครับใกล้ถึงเครื่องที่ 5 นะครับ แล้วก็ พอถึงเครื่องที่ 6 นะครับ อันนี้ก็จะ run ตาม processing time ของแต่ละเครื่องจักรนะครับ อันนี้คนงานก็จะหยิบชิ้นงานนะครับจาก conveyor ลงไปที่ bin นะครับ แล้วก็จะวน loop ลักษณะแบบนี้จนครบเวลาที่เราเซตก็คือตัวอย่างเช่น 1 วันการทำงานก็7ชั่วโมง35 นาทีนะครับลองดูซิว่าได้ชิ้นงานเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะได้ชิ้นงานทั้ง cycle time อยู่ที่ 45 ชิ้นนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขของการที่ทำให้เครื่องจักรมีการ fail นะครับตามโจทย์ที่กำหนดนะครับให้นักศึกษาได้ฝึกคิดจากตัวกระดาษเป็นชีตนะครับเทียบกับตัว simulator นะครับก็จะได้เห็นภาพมากขึ้น ก็ภาพรวมนะครับของห้องคอมพิวเตอร์นี้ก็จะมีการใช้ในการ ทำการศึกษานะครับในห้องเรียนในเรื่องของ drawing การเขียนแบบด้วย SolidWorks นะครับรวมไปถึงพวกกลุ่มของ Plant Sim ต่างๆนะครับที่ได้เห็นตัวอย่างไปนะครับแล้วก็จะมีการใช้ในพวกวิชา Data Science นะครับเกี่ยวกับ Python ต่างๆ เราก็ใช้รวมถึงจะมีในอนาคตก็จะมีตัว license หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มารองรับนักศึกษาให้ได้ใช้มากขึ้นอย่างเช่นพวก Process Sim หรือ Robot Sim นะครับรวมไปถึง Advanced Simulation ต่างๆ ที่เราจะมีโอกาสได้หยิบใช้ในอนาคตครับ